วัยรุ่นทำปาล์มนะครับ วันนี้เราจะมาสอนตัดแต่งทางอีกวิดีโอนึงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราจะไว้ทางรับลูกแล้วก็ทางรับน้ำนะครับ ทางที่เหลือเราก็จะไม่เอา นี่ครับ เหมือนทางนี้ก็ นี่คือทางรับลูกนะครับ อันนี้ก็ทางรับน้ำนะครับ นี่เหมือนกันนะ เราจะไว้แค่สองทางจากลูกนะนี่ลูกนะครับ นี่ทางรับลูก นี่ทางรับน้ำนะครับ นี่คือลูกปาล์ม ใต้ลูกนับจากใต้ลูกเป็นเกณฑ์สำคัญนะครับ บางคนสงสัยว่าทางไหนที่มันไม่มีลูกเลยทำยังไง เราก็จะแต่งกะว่าให้ รอบต้นช่วงนี้นะครับเสมอกันนะครับ ใช้หลักการกะง่ายๆครับ ไม่ต้องเป็นต้องเป๊ะกันเสมอไปแต่ว่า โดยหลักการก็อย่างนี้ก็จะทำอย่างนี้ครับง่ายๆครับ อย่าไปซีเรียสอะไรมากครับ สำคัญก็คือได้แต่งบ้าง ดีกว่าไม่ได้แต่งเลยนะครับ เนี่ยแต่งแล้วก็จะเป็น สวยงามเรียบร้อยอย่างนี้ครับ